พี ที Max Card ดีลดีๆ ไม่ได้มีแค่ในปั๊ม ทั้งกิน ทั้งเที่ยว ทั้งช็อป แนะนำเล่มนี้ครับ แถมยังโอน point ข้ามบัตรได้ง่ายๆ เชื่อมได้หลายที่ ดีลดีๆ ก็มีเยอะกับ พี ที Max Card
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเช็คหุ้นตลาดบ่ายค่ะ วันนี้พบกันในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ทิศทางการลงทุนจะเป็นอย่างไร นักวิเคราะห์รวบรวม แล้วก็มาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะ พบกันได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งในแฟนเพจ Facebook ที่กำลังไลฟ์อยู่ณขณะนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์กันค่ะ เพื่อกระจายข่าวสารการลงทุนกันในช่วงปลายเดือนแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งช่องทางทาง YouTube Channel ค่ะ Search ไปที่คำว่าเช็คหุ้นค่ะกด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นสิ่งที่มาเตือนในเรื่องของการลงทุนกันเป็นรายวันเลยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางหลักก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ShakeHoon ดอท คอม นะคะ นอกจากจะมีคำแนะนำจากทางนักวิเคราะห์แล้วทีมงานแล้วก็ทีมข่าวเราได้มีการออกไปสัมภาษณ์ผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนรวมถึงใน asset ประเภทอื่นๆนะคะ เพื่อให้นักลงทุนนั้นสามารถรับข้อมูลข่าวสารได้อย่างครบวงจรจริงๆ ไม่ได้มุ่งไปที่ตลาดหุ้นอย่างเดียว แต่ว่าพยายามจะบริหารความเสี่ยงไปยังการลงทุนในประเภทอื่นๆ อย่างเช่นพวกกองทุน หรือว่า asset เกี่ยวกับตราสารหนี้นะคะ เพราะว่าในตอนนี้เองเนี่ยต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นไทยปรับตัวร่วงลงมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้ดูเหมือนทีท่าจะดีนะคะ เพราะว่ามีแรงฮึดเข้ามาในช่วงท้ายตลาด แล้วก็ทำให้หุ้นขนาดใหญ่ ที่ก่อนหน้านี้ลงมาหนักก็ถือว่าเด้งกลับขึ้นไปได้เร็วโดยเฉพาะพวกแบงก์ใหญ่พวกสื่อสารแล้วก็พวกพลังงานนะคะแต่วันนี้กลับกลายเป็นว่าปรับตัวร่วงลงค่ะเพราะเมื่อคืนน่ะทางสหรัฐเขาได้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วประเด็นคือไม่สามารถทราบถึงต้นตอได้นะคะมันเลยทำให้ความกังวลในแง่ของตลาดเนี่ยก็กังวลมากขึ้นค่ะว่าอ้าวตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อในสหรัฐที่ก็เป็นประเทศ มหาอำนาจนะประเทศใหญ่เนี่ยถ้าติดเชื้อกันแล้วลามไปอย่างรวดเร็วมันก็ทำให้ส่งผลต่อในแง่ความเสียหายและเศรษฐกิจไม่พอมันยังสะท้อนมาถึงทิศทางของดัชนีการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนั่นก็คือดัชนีดาวโจนส์นะคะอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยระหว่างการซื้อขายปรับตัวร่วงลงไปหนักสุดๆประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าจุดถือว่าเป็นการปรับตัวร่วงลงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยค่ะเพราะฉะนั้น เช้านี้เอเชียร่วงลงต่อนะคะเช่นเดียวกับตลาดหุ้นไทยที่ลามมาก็ทำให้หุ้นไทยเองในช่วงเช้าปรับตัวร่วงลงค่ะเกือบๆจะห้าสิบจุดแม้ว่าในตอนบ่ายเห็นทิศทางว่าน่าจะฟื้นมาได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นแดนบวกนะคะฟื้นมานั่นหมายความว่าเป็นลักษณะของการลดช่วงลบค่ะก็ดูเหมือนท่าทีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะณล่าสุดเองเนี่ยดัชนีก็ถือว่ายืนกลับมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดบวกลบค่ะปริมาณการซื้อขายยังคงหนาแน่นเหมือนเช่นเคยนะคะแต่เป็นโทนของการขายทำกำไรแล้วก็หนีภาพการลงทุนแบบนี้มากกว่าค่ะเพราะในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น sector ไหนนะคะราคาหุ้นก็ยังคงปรับตัวร่วงลงมาหนักกลยุทธ์การลงทุนต้องบอกเลยว่านักวิเคราะห์ในตอนนี้ไม่อยากจะมาวิเคราะห์นะคะว่า ควรจะเข้าซื้อที่ระดับไหนเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นยังไม่คลี่คลายแล้วก็พอไปเจอข่าวว่าพบที่ประเทศสหรัฐเนี่ยก็ยิ่งทำให้แรงกดดันเรื่องของโรคนี้นะคะยิ่งมีมากยิ่งขึ้นและมันกระทบต่อในแง่การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในบ้านเราค่ะยิ่งทำให้ในตอนนี้นะคะถ้าจะพยายามหาแนวรับที่สำคัญหายากมากๆเพียงแค่นักวิเคราะห์ประเมินค่ะว่าถ้าตัวเลขของโควิด สิบเก้าพีคมากกว่านี้นะคะนั่นหมายความว่าจำนวนผู้ติดเชื้อมากกว่านี้จำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่านี้มีโอกาสที่จะเห็นดัชนีหุ้นไทยเนี่ยหล่นลงไปลึกสุดประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดด้วยกันนี่เป็นคำเตือนนะคะเลยมองว่านักลงทุนในตอนนี้ถ้ามองว่าจะไล่ซื้อราคาในทิศทางของหุ้นบางตัวที่พอลงมาลึกก็อยากจะเก็บหุ้นพื้นฐานดีๆเอาไว้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าสิ่งที่เราเห็นในราคาหุ้นที่กระดานหุ้นนะคะหรือว่าในแอปพลิเคชันหรือว่าในการลงทุนในคอมพิวเตอร์ต่างๆที่เห็นนะตอนนี้การที่หุ้นลงมานี่แหละค่ะเราไม่ชัดเจนแล้วก็เราไม่ได้สามารถบ่งบอกได้อย่างแน่ชัดนะคะว่านี่คือราคาต่ำสุดแล้วบางทีถ้าเราซื้อไปในราคานี้อาจจะเจอราคาที่ต่ำกว่าเพราะว่าพื้นฐานจริงๆในตอนนี้โควิด สิบเก้า ยังคงกดดันภาพรวมการลงทุนทั่วโลกและในประเทศไทยด้วยค่ะ แล้วถามว่าจังหวะแบบนี้ควรจะทำยังไงต่อไป คือถ้าอยากจะสู้ต่อนะคะ ก็ต้องแบ่งพอร์ต ถ้ามั่นใจจริงๆว่าหุ้นพื้นฐานดีนะคะ ก็สามารถทยอยได้ แต่ไม่ใช่สายเต็ม max ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องทยอยสักประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับหุ้นที่มองว่าราคาลงมาลึก นอกจากนั้นถ้าไม่อยากจะสู้ก็คือก็ต้อง wait and see ไปดูสถานการณ์การรายงานเป็นรายวันเกี่ยวกับตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ว่าจะมีท่าทีจำนวนเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ถ้ายังเพิ่มขึ้นมีการรายงานแต่ละประเทศประกาศออกมาว่าพบอีกแล้วพบอีกแล้ว นั่นหมายความว่าทิศทางการลงทุนในหุ้นไทยมีโอกาสจะปรับตัวร่วงลงมาอีกค่ะพื้นฐานในตอนนี้ก็คือยังกังวลเรื่องนี้นะคะ และถ้าจะนับจากปัจจัยบวกอื่นๆ อย่างเช่นการที่งบปี หกสาม ผ่านแล้ว หรือจะเป็นการเก็งกำไรในบริษัทจดทะเบียนในการประกอบการ การประกาศใน คิว สี่ ปี หกสอง ที่ผ่านมา นั่นหมายความว่า สองปัจจัยหลักนี้ไม่สามารถที่จะผลักดันให้ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นในระยะสั้นค่ะ ต้องรอให้โควิด สิบเก้า หายดีซะก่อนนะคะ ปัจจัยบวกเหล่านี้ถึงจะเป็นตัว Impact และเป็นตัวขับเคลื่อนให้เซ็ตนั้นกลับมายืนระดับปกติที่สักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย จุด ที่ตั้งแต่ต้นปีปัจจุบันเซ็ตเคยแตะขึ้นไปสูงสุดที่บริเวณนั้นค่ะ อ่ะมาดูกันแล้วนักวิเคราะห์ประเมินยังไงสำหรับทางด้านเทคนิคนะคะ ยังมีแนะนำมาค่ะ แต่ก็ ให้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าท่าทีของเซ็ตในตอนนี้ก็ยังคงปริมๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดบวกลบแบบนี้ละค่ะ มุมมองแรกจากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปมองไว้โดยแนะนำเป็น HMPRO HMPRO นี้แนะนำมาเป็นวันที่สองแล้วนะคะ วันนี้ดูต่อว่าลักษณะของราคาเป็นอย่างไร ราคาในตอนนี้ยังคงแกว่งตัวขึ้นในกรอบ sideway ค่ะ ลุ้นดีดตัวเหนือแนวต้าน คาดว่าจะสามารถปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะคะ แนวรับ สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ สิบสามบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ อีกตัวหนึ่งคือ MINT MINT นี่เป็นกลุ่มโรงแรมนะคะ ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงจริงๆ เพราะว่าพอเจอโควิด สิบเก้า เนี่ย กลุ่มท่องเที่ยว กลุ่มโรงแรม กลุ่มสายการบิน ถือว่าเป็น sector ที่ลงมาหนักตอบรับกับข่าวเชิงลบนี้ค่ะ แต่ฟิลิปมองว่าราคาในตอนนี้ดีดตัวขึ้นหลังจากที่ทดสอบแนวรับ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ มี เอ็ม เอ ซี ดี กับ Modified Stochastic เดินหน้าปรับตัวขึ้นค่ะ คาดว่าราคาจะไปต่อได้นะคะ มองแนวต้านรอบนี้ ยี่สิบเก้า บาท แต่พยายามจะย้ำถึงจุด cut loss เอาไว้ที่ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ต่อมา เอ เอส แอล เอ เอส แอล แนะนำเป็น TSE เพราะดูจากแท่งเทียนปรับตัวขึ้นยืนเหนือแนวรับ สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ได้อย่างมั่นคงก็ ระหว่างวันค่ะ ให้เน้นยืนเหนือราคานี้ไว้นะคะ ไม่ควรจะต่ำกว่านี้เพื่อคงแนวโน้ม ส่วนการลุ้นทดสอบแนวต้านที่ สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ถามว่ามีโอกาสไหมมีค่ะ ซึ่งถ้าผ่านไปได้ถือว่าเป็น buy signal นะคะ ขณะที่ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นออกจากภาวะ Oversold เป็นโมเมนตัมบวก แต่ก็ cut loss เอาไว้ค่ะ หากราคาหลุดต่ำกว่า สองบาทสี่สิบแปด สตางค์ ต่อมาค่ะ MSC MSC เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่บริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล แนะนำเพราะดูจากแท่งเทียนปรับตัวขึ้น test แนวต้าน อี เอ็ม เอ ห้า วันที่ราคา ห้าบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ ถ้ายืนเหนือได้มีโอกาสจะกลับตัวเป็นขาขึ้น ระยะสั้นอยากให้เน้นยืนเหนือราคา ห้าบาทยี่สิบ สตางค์เอาไว้นะคะ ไม่ควรจะต่ำกว่านี้เพื่อคงแนวโน้ม ซึ่งถ้าผ่านแนวต้านแรก ห้าบาทสามสิบ สตางค์ไปได้ ก็จะเป็นสัญญาณ buy signal ขณะที่ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นออกจากภาวะ oversold ก็ยังเป็นโมเมนตัมบวกค่ะ ต่อมา ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยแนะนำสองตัว ตัวแรกคือ EGCO แนวรับ สองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท แนวต้านมองเอาไว้กว้างๆเลยนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาท Stop loss ไว้ค่ะ หากราคาหุ้น EGCO ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ บาทด้วยกัน อีกตัวหนึ่ง GLOBAL อันนี้มาล้อๆกันเลยกับทาง HMPRO นะคะ แนวรับ สิบสาม บาทค่ะ แนวต้านที่ สิบสี่ บาท แล้วก็ Stop loss นะคะ หากหลุดต่ำกว่า สิบสอง บาท เจ็ดสิบ สตางค์ลงไป ปิดท้ายวันนี้กับ King Ford เลือกตัวท็อปมาสำหรับ ซี พี ออล ค่ะ ซี พี ออล บริษัทค้าปลีกที่เป็น Market Cap อันดับหนึ่งในกลุ่มนี้นะคะ นานๆทีเราจะเห็นว่ามีสัญญาณทางเทคนิคส่งสัญญาณซื้อ โดย King Force ค่ะมองว่า ราคาของ ซี พี ออล เริ่มดิดกลับหลังเข้ามาอยู่ในโซน Oversold ของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ก็วางแนวรับนะคะไว้ที่ หกสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ หากรักษาระดับไว้ได้ก็แนะนำให้ Follow Buy ต่อไปเลย แนวต้านในรอบนี้ถ้าเป็นข่าวดีจริงๆ ก็มีโอกาสจะเห็นเลขเจ็ดนะคะที่ราคา เจ็ดสิบ บาท แล้วก็ stop loss เอาไว้ค่ะ หากราคาปรับตัวลงมาต่ำกว่า หกสิบห้า บาท อีกตัวหนึ่งก็ไม่พ้นกับกลุ่มค้าปลีกเหมือนกัน แต่นี้เป็นขนาดเล็กนะคะ เพราะว่าบริษัทเขาเอ่ออยู่ที่ภาคเหนือสำหรับธนพิริยะหรือว่า ที เอ็น พี ราคาตอนนี้รักษาระดับเหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย วันค่ะ มีสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ที่กำลังเร่งตัวขึ้น แนะนำให้ follow buy โดยตั้งเป้าหมายการเก็งกำไรเอาไว้ที่ สองบาทสิบหก สตางค์ แนวรับค่ะอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสาม สตางค์ แล้วก็มีจุด stop loss นะคะที่ราคา หนึ่งบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ ดูเหมือนวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ที่ไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันนี้ราคาหุ้นไทย ดัชนีหุ้นไทยเคลื่อนไหวปรับตัวลงมา หนึ่งร้อย กว่าจุดแล้ว นั่นหมายความว่าโควิด สิบเก้า ที่ยังแพร่กระจายแล้วก็พบจำนวนผู้ติดเชื้อรวมถึงผู้เสียชีวิตมากยิ่งขึ้นแม้จะมียารักษาโรคทำให้ผู้ที่ติดเชื้อนะคะสามารถหายได้ แต่ก็ไม่สามารถชดเชยกับจำนวนผู้ที่ติดเชื้อในจำนวนมากปัจจุบันนี้ได้ค่ะ มันเลยทำให้สะท้อนออกมาในแง่ของการลงทุนไม่มีใครที่จะถือหุ้นในระยะยาวได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงที่เห็นตลาดหุ้นไทย sideway down ลงมาแบบนี้จากแรง panic sell ค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะที่มาฝากกันในรายการเช็คหุ้นตลาดบ่าย คุณผู้ชมติดตามรวมถึงอัปเดตกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในช่องทางของ Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่ณขณะนี้นะคะ กดไลค์กันได้เลย ก็เริ่มตั้งแต่กดไลค์ที่แฟนเพจของเช็คหุ้นก่อนนะคะ ส่วนเรื่องคลิปเนี่ยเราจะมีการรายงานกันทุกวันอยู่แล้วจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ รวมไปถึงใน YouTube Channel ค่ะ search ไปที่คำว่าเช็คหุ้น แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่เป็นช่องทางหลัก รวมเรื่องราวข่าวสารเอาไว้นะคะ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เช็คหุ้น ดอท คอม วันนี้เมย์และทีมงานลาไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันใหม่ช่วงวันจันทร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
พี ที Max Card ใช้ในปั๊มก็ได้ point จะติดฟิล์ม ฟืด จิบกาแฟ หรือแม้แต่เช็ครถก็ยังได้ point สะสม point ได้หลายที่ ดีลดีๆก็มีเยอะกับ พี ที Max Card